มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มามื้อนี้น้องบีเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น โอ้ย วันพระ ยายว่าเฮ็ดไปวัดนำในอีหลาไปเพลโจ้เกียน้องบีบ่ได้เอาไปดอกเฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดบ่ทันก็เลยสิเฮ็ดให้แต่ยายกิน อันนี้น้องบีตุ๋นขาไก่ไว้แล้ว แล้วก็ใส่ ปลาทูใส่กระชาย ใส่พริกแกงบ่ได้ใส่กะทิเด้อพี่น้องเพราะว่ามีแต่ผู้ไข่กินกะทิบ่ได้ กินกะทิกันไม่ได้น้องบีก็เลยใส่แต่พริกแกง ใส่ใบมะกรูดลงไป เฮ็ดบ่เผ็ด ผู้ใดมักเผ็ดก็แฮ่งเติมพริกใส่เอาเนาะเดี๋ยวยายจะกินบ่ได้ สิแม่นคิดอยากมั่งส่ง คิดอยากก็เฮ็ดให้เพิ่นกินโลดซ้ำเพิ่นคิดอยาก เห็นบ่คือป่นปลาเราคิดอยากเราก็กินได้หลายเด้ น้องบีก็จะใส่เป็นอันนี้นำ มีเลือดไก่มีลูกชิ้นปลา ใส่เข้าไปคักๆเลยขาไก่น้องบีตุ๋นไว้สักพักแล้ว ส่วนผักบ่ทันได้ล้าง อันนี้ก็จะมี ต้นหอมผักซี่ผักอีตูใบแมงลักเฮาละซี่ลาวเดี๋ยวจะแบ่งไว้กินกับนำขออนุญาตน้องบีปิดฝาหม้อไปแล้วหม้อมันปูมเด้อน้องบีเลยขอเอาฝาหม้อออก มันปูมไหมพี่น้องน้องบีเลยบ่ใส่ เดี๋ยวสิเหยาะเกลือลงไปนิดนึง ขออภัยผู้ที่บ่กินผงนัวเนาะนี่ไอ้น้องบีใส่ปลายช้อน ผงนัว แล้วก็น้องบีจะเติมน้ำตาล ใส่น้ำตาล แบนเอาเขาน้ำลุงลงน้ำนะแบน ยืมเขาน้ำยายเราอยู่ในบ้านอีกพี่น้องสอบนึง ย่านมันบ่พอกินเพิ่นว่ามันพอบ่ไปเอาเด้อว่าซั่น ดีดี เพิ่นบ่แม่นพี่แม่นน้องแค่พี่น้องนำบ้านเขาเจ้าก็ย้านเฮาบ่มีกิน ข้าวเหนียว ข้าวเจ้ายาแล้วสีมาให้สอบนึงมันก็เลยยั่งพี่น้อง อันนี้น้องบีเติมน้ำปลาแดกลงไป ปลาแดกน้องบีใส่ไปสัก2 ทัพพีเพื่อความ นัว เดี๋ยวทำไปซีมันก็ เอาไปข้างในพี่ เขาออกมานำอันย่ายนั่นตัวเล่าอันย่านมาพ่อกิน ฮะ เอาไปข้างในนี่แหละ ฮ้อน เออว่างไม่ทันละเพราะว่าสิได้ไปสี คนเดียว
ซุปไปกล้วย
ฮะ อุ้ยยังอันเดียวน้องมึงกินไปว่าหันสองหน่วย กล้วยแย่งกันน้ำน้องกิน เดี๋ยวสิเติมน้ำเปล่าลง เต็มหม้อพอดีแล้วเฮา พอกันมาสิใส่อันนี้มาสิล้น ขาไก่เปื่อยแล้วล่ะตุ๋นโดน ตอนแรกว่าสิใส่กะทิมันมีแต่คนไข่คนหนาวพี่น้องเลยบ่ใส่ บ้านหวานได้ยวนวะ มันสุกบ่ทั่วกันมันสุกเป็นบางหน่วย
หวาน
อยู่หลังบ้าน ขั้นตา แซ่บ ดูปากเป็นแนวไหนวะแบ่งมาซี่มันกันนะ ซี่มันกันนะดาว นัวบ่
ดาวสิบ่พบกันกันนะบ่
ฮะ
ดาวสิบ่พบกันกันเด้อไอ้บีบ่
แม่นบ่มาซี่มึงดู บ่แล้วอันกินยาหลายๆเห็นบ่มื้อวานกินน้ำแดงก็ขม
อาจจะน่ากินได้ยา
เออ กินหยังไปก็ขม
ยาละผ้าปิง
มือก็สั่น มันเป็นไปทางเขาหรอวะ หรือมันเข้ม
มันขาดเรา
ฮะ
มันขาดเรา
แม่นบ่ เป็นจังได ใส่หยังเข้มบ่หรือจืด ซี่มึงไหมดู
แล้วมันก็เข้มข้นนะดิ
พ่อบ่
สำหรับเราแล้วว่าพอดีแล้ว
เนาะ
อืม
ปรุงไปปรุงมามันสิเข้มซะ
ว่าซิมบ่
เอาสิซิม
บ่
ฮ้อนเป่าก่อนลูก
มันสิว่าอีอ้วนซิมหวานเนาะ
ฮ้อนเด้อ
ไปหมดซุคน พอดีบ่เออว่ามันเข้มข้นพอดีเลย
พอไป มักเผ็ดแห้งเติมบักพริกใส่เอา พอบ่
แต่ว่าจืด
อ้าว วางสันเนาะบัด อันนี้ฟ้าได้บ่ เติมอีกจักหน่อย
เฮ้ยรสชาติมันขมไปเลย
เติมน้ำตาลกับผงนัวลงไปอีกจักหน่อย
นี่ถึงแล้วได้ผงนัว
ผงนัวเพื่อความแซ่บดิ
ดาวรู้แหละเป็นหยังเวลาดาวสระผมผมดาวคือโลน
เป็นหยังผมกินผงนัว
กินอีหยังมีแต่ผงชูรสทั้งนั้น
ผงนัวอย่างเดียว
กอดหน่อยได้ไหม กอดหน่อยได้ไหม
เลือดไก่เขาลงไป เต็มหม้อพอดี เลือดไก่ลูกชิ้นปลา
ไปซิผู้เดียวนะ คือบ่เอิ้น
เอิ้นจั่งใดโทรให้แบนมาอยู่เป็นหมู่ย่าถา
ดาว
กับน้อง
ข้างกระตือ
ออกมาก็ไปเลย ไปซื้ออันเครื่องมาเฮ็ดข้าวปุ้นพี่น้อง ให้น้องแบนมาอยู่นำย่าถา เดี๋ยวให้พวกเลือดไก่กับลูกชิ้นมันเดือด ให้น้ำมันเดือดซะก่อนเด้อ แฮ่งจะอันนั้นไว้ได้เด้ แฮ่งจะปรุง เพราะว่าเลือดไก่มันสุกแล้วก็จริง แต่เอาให้มันร้อนๆ แหมพี่น้อง ถ้าเราคิดอยากนี่ โอ้ย ดีใจแฮง เรากินข้าวได้หลาย ถ้าเราคิดอยาก เห็นบ่ เราอยากป่นปลาทูเมื่อคืนกับลวกผัก กินข้าวได้บักหลายนะ ป่นปลาทูว่าซั่น ป่นปลาข่อกับลวกผัก ปักป่นปลาใส่แมงดา เดี๋ยวหม้อมันเดือด มันน้องบีปิดแล้วมันปูมขึ้นแก๊ส บาดนี้มันหล่นออกข้างๆ แก๊สมันสิมอด น้องบีก็เลยบ่ปิดเด้อพี่น้อง สิว่าเป็นหยังคือบ่มักปิดฝาหม้อน่ะนะ น้องบีเคยปิดบาดมันละเป็นจั่งใดบุ มันปูมออก นี่หม้อกำลังเดือด จะคนตัวของเทิงลง ปานใส่กะทิ ใส่พริกแกงบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง พริกแกงธรรมดา เพิ่นน่ะ ขาไก่เฮา เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ ป๊าด น้ำอยู่ไสล่ะ คือมีแต่เครื่อง มีแต่ตอนตักกินคักๆ โลด ขาไก่อยู่ข้างล่างพี้ ขาไก่หั่นน่ะ ใส่ขาไก่ไปพร้อม เข้มข้น น้องบีก็สิเติมผักที่เฮาล้างไว้ พี่น้องนำบ้านเพิ่นก็ดีดี เห็นเฮาข้าวบ่พอกิน บ่ได้เว้านำเพิ่นยาก บ่พอกินบ่สู ไปเอาเด้อ อยู่หั่นอยู่นี่ บอกหมด คักกว่าพี่น้องในไส้พุ้นเด้พี่น้อง พี่น้องนำบ้านก็ได้ เขาเจ้าดีนำคัก เฮาเฮ็ดดีไปบ่อดตายดอก เชื่อน้องบี ใส่ผักลงไป เสร็จแล้วน้องบีก็สิปิดแก๊สเลยพี่น้อง นี่ อุ้ย น่ากินบ่ โอ้ โอ้ ขากล้อง ขากล้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มืดบ่ ลืมเปิดแฟลชให้มึง นะ นะ เอ้ย นั่น มึงเนี่ย ไปตักไปทางไหนมีแต่เครื่องพุ้นนะ ว้าว น่ากินบ่ มา มาผู้ละถ้วยพี่น้อง เดี๋ยวน้องบีสิตักใส่ออก ใส่หม้อใส่หยัง ไปให้ยาย ก็สิแบ่งไปไว้ให้พ่ออยู่นานำ ก็สิออกไปกิน ไปซดข้าวปุ้นแซ่บๆนำกันพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีแหน่เด้อ มื้อนี้เฮ็ดข้าวปุ้นสู่กิน ยายบอกเฮ็ดไปเพลวัดนำแหน่อีหล่า เฮ็ดบ่ทัน <laughs> น้องบีเฮ็ดบ่ทัน แล่นอยู่ผู้เดียวมันเมื่อยเนาะ ก็ไว้รอบหน้า สำหรับมื้อนี้ไปก่อน ขอบพระคุณหลายๆ กราบสวัสดีจ้า